ในระยะสั้นนี้มีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกระแสความไม่ปลอดภัยในไทยมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
คือเบื้องต้นนะครับจากที่เราได้รับรายงานมานะครับแต่ก็ไม่ต้องบอกว่ามันไม่สามารถจะพิสูจที่ตัวเลขแม่นๆได้นะครับก็
ค่ะ
เบื้องต้นที่เราได้รับรายงานจาก ในที่สนามบินที่เป็นสมาชิกแอตต้าที่ตัวเลขสถิติ ของตัว agent เองแล้วก็ในภาพรวมอื่นๆนะครับก็เราก็ estimate ไว้อยู่ประมาณ 10-20% ที่มันมีผลกระทบนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันนอกจากเป็นตลาดจีนแล้วเนี่ยมันกลับลามไปตลาดที่มันเป็น
ค่ะ
Chinese speaking English Chinese speaking market คือตลาดที่เป็นมาเลสิงคโปร์ฮ่องกง ไต้หวันนะครับมันเริ่มมีผลเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการต่อยอดข่าวเหล่านี้ไปเกี่ยวกับเรื่อง safety security ของประเทศไทยเนาะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะในฝั่งที่มันเป็นโซเชียลมีเดียที่มันต่อยอดไปเรื่อยๆก็ทำให้เกิดการ panic ในกลุ่มของลูกค้าที่สื่อสารภาษาจีนโดยที่ตัว
อืม
สื่อสาร เครื่องมือสื่อสารบนโลกออนไลน์มันมีผลนะครับลามออกไปซึ่งประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะกังวลอยู่พอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งณขณะนี้เนี่ยเรากำลังถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการรับมือของทางรัฐบาลคุณอดิษฐ์ประเมินว่ามีการรับมือได้เท่าทันกับสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นณขณะนี้หรือไม่คะ
ผมมองอย่างนี้ครับคือประเด็นแรกเนาะ ก็ต้องบอกว่าไอ้การเกิดผลยังไม่เรียกว่าวิกฤตแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นข้อกังวลที่มันได้รับผลกระทบอย่างที่เราเนี่ยต้องไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมองแล้วเมื่อเทียบกับตัวเลขเมื่อปีที่แล้วมันมีผลเพิ่มขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงที่เราอยากจะเห็นว่าปีนี้จริงๆแล้วเราคาดหวังสูงกว่านี้แล้วก็
อืม ค่ะ
มันทำให้เกิด cancellation ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าได้รับผลกระทบที่เราไม่พึงปรารถนาผมใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าการที่แก้ไขปัญหาเนี่ยก็พูดตรงๆว่าที่ผ่านมาเรามีมาตรการเชิงรับมากกว่าเชิงรุก
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทางเราพยายามที่จะ voice ออกไปก็คือมาตรการเรื่อง risk management สำหรับ tourism เราเรียกว่า tourism risk management หรือการบริหารจัดการความเสี่ยงอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นหลักที่ทางภาครัฐก็ดีและภาคเอกชนเองก็ดีเราต้องมานั่งทำระบบนี้ขึ้นมานะครับว่า
ค่ะ
เมื่อใดมันเกิดเรื่องอะไรแล้วเราต้องทำอะไร
ค่ะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่ง ในเรื่องของโซเชียลมีเดียที่มัน impact ปัจจุบันเนี่ย เราบอกว่าเรามันไม่มีหน่วยงานที่ขึ้นมาดูเรื่องนี้โดยตรงในยามที่เกิดผลกระทบทางด้านโซเชียลมีเดียแล้วมันลามได้เร็วมันเกิดไวรัลกว่าเราจะไปตั้งฐานกว่าจะทำเรื่อง
อืม
I.O. กว่าจะทำ voice ออกมามันก็ใช้เวลา
อืม
2-3 สัปดาห์เพราะนั้นมันก็จะช้ากว่าเหตุการณ์ที่มันลามออกไปเพราะอย่าลืมว่าอย่างที่เราทราบกันอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
toxic news หรือว่าเป็นภาพข่าวเชิงลบเนี่ยมันมักจะได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอง
ค่ะ มันไปเร็วนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็คือรัฐบาลคงจะต้องทำมาคือหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง anti
ค่ะ
information operation นะครับหรือว่าเราเรียก
ค่ะ
AIO นะครับก็มีเพื่อนก็เขาบอกว่าบ้านเราควรจะมีเรื่องนี้มีหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้เวลาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเราจะต้องมีหน่วยงานที่ขึ้นมาแล้วก็ออกข่าวในเชิงบวกขึ้นมาในการสื่อสารโดยตรงเพื่อจะลดผลกระทบได้ผมว่าอันนี้เป็นประเด็นหลักที่เราควรจะมีครับ
ค่ะ ค่ะมี
ค่ะ
ข้อเสนอที่บอกว่าต้องการจะทบทวนเรื่องของวีซ่าฟรีวีซ่ากับจีนหรือว่าประเทศบางประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรมเหล่านี้อะค่ะตรงนี้มีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
คือทางแอตต้าเรานะครับเราคิดว่าประเด็นแรกเนาะถ้าเราดู length of stay ของตัวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาโดยเฉพาะตลาดจีนนะก็อยู่ประมาณ 7-8 วันแล้วเราลองไป
ค่ะ
ค่ะ
ดูว่ามาตรการที่จีนยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้าไปประเทศจีนเขาก็ให้ 240 ชั่วโมงหรือ 10 วัน
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ทางเราก็มีการนำเสนอไปนะว่าจริงๆแล้ว tourist visa เนี่ยถ้าจะยกเว้นวีซ่าเนี่ย ให้ 15 วันก็น่าจะเพียงพอสำหรับกลุ่มเป้าหมายหลักที่เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ
อืม ค่ะ
ส่วนที่คนที่มีเป้าหมายที่อยู่นานกว่านั้นก็ควรจะมีกระบวนการในการยื่นขอหรือแสดงหลักฐานหรือว่าจะอาจจะมีขั้นตอนอะไรที่มันมากกว่านั้น
อืม
เพราะแบบนี้เราสามารถจะคัดกรองหรือป้องกันบุคคลไม่พึงปรารถนาได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ 100% แต่อย่างน้อย
ค่ะ
คนที่อยากจะลักลอบเข้ามาทำงานหรือคนที่อยากจะเข้ามาในไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงเขาก็จะได้ลดความคิดเหล่านี้ไปซึ่งมันจะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของแอตต้าเองเรามองว่าการลดวันเวลาในการอนุญาตเนี่ยการยกเว้นวีซ่าไม่ได้ปัญหาแต่ว่าการที่ให้เขาอยู่นานเกินไปมันอาจเราอาจได้กลุ่มบุคคลที่มันมากกว่าเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยตรงนี้ต่างหากที่เราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราน่าจะกลับมาพิจารณาและทบทวนในเรื่องพิจารณาวันเวลาให้เข้าพักแบบที่เรายกเว้นวีซ่าครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ามีมาตรการเสริมล่ะคะคุณอดิษฐ์ถ้าอย่างเช่นข้อเสนอของทางสสบางท่านที่มองว่าอาจจะต้องมีการแสดงแผนการเดินทางตั๋วเครื่องบินไปกลับมีครบไหมแผนที่ สถานที่ที่จะพักอยู่หรือว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารก่อนที่จะสแตมป์ให้เขาเข้าประเทศได้
คือประเด็นนี้เราก็ได้มีพูดคุยกับฝ่ายนโยบายเนาะก็วิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดสำหรับเวลานี้ก็คือว่าการที่จะต้องให้นักท่องเที่ยวนะครับแสดงหลักฐานในการที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่ติดต่อได้
ค่ะ อืม
มีความชัดเจนนะครับแล้วที่สำคัญการส่งเสริมให้เขาใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวจะคือสิ่งที่ safety ที่สุด
อืม
เพราะเราสามารถพูดได้ว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วมีบริษัทนำเที่ยวหรือมีผู้ให้บริการที่ชัดเจนที่มันเป็นออฟไลน์หรือเป็น Physical Travel Agent เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราแทบไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยแล้วก็มีปัญหาอะไรก็จะมีคนออกมาคอยคุ้มครองดูแลและติดตามได้ตลอดเวลาเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นการที่เราให้เขาแสดงหลักฐานเรื่อง Hotel Confirmation ก็ดีที่อยู่แล้วก็โดยเฉพาะ Contact Person เวลาอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ผมว่าประเด็นเหล่านี้ครับถือว่า มีส่วนช่วยได้อย่างมากนะครับแต่ว่าการคัดกรองในช่วงของการตรวจลงตราประทับให้เข้าประเทศของตม.ก็คงจะต้องมีการขอดูหลักฐานเหล่านี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เราสามารถที่จะช่วยนักท่องเที่ยวดูแลได้มากขึ้นแต่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือการหลอกลวงนักท่องเที่ยวหรือเรื่อง call center ที่ผ่านมาสิ่งที่ทางเราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการแล้วเราก็ voice ไปทางต่างประเทศ แล้วพยายามทำให้ทางต่างประเทศเข้าใจคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนไทยคนไทยไม่สามารถไปหลอกลวงคนจีนหรือไปหลอกลวงคนสิงคโปร์มาเลได้เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าสื่อสารกันไม่ได้แล้วคนมาเลก็หรือสิงคโปร์หรือจีนหรือไต้หวันหรือฮ่องกงก็ไม่เชื่อหรอกว่าอยู่ดีจะให้คนไทยไปหลอกได้เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้ก็คือมันจะต้องมีการที่จะต้องมีการสื่อสารแล้วก็ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยที่เราก็ต้องมีมาตรการป้องกันขึ้นมานอกจากการเพิ่มชื่อที่อยู่แล้วก็การ
อืม
confirm เรื่องของการเดินทางเข้าในตามวัตถุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์การท่องเที่ยวแล้วก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการที่เราจะซีลชายแดนเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
มาตรการในการคัดกรองให้คนข้ามฝั่งหรือช่องทางธรรมชาติอย่างไรอันนี้คงเป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นที่ทางต่างประเทศพยายามดูว่าเรามีมาตรการเรื่องนี้อย่างไรครับ
อืม ค่ะแสดงว่าในเรื่องของการคัดกรองคนไม่ให้ไปถึงในจุดที่มันอาจจะเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงว่าจะข้ามแดนไปสู่พื้นที่ของกลุ่มก้อนทางแก๊งคอลเซนเตอร์เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยได้แต่มันก็มีอีกข้อเสนอหนึ่งคุณอดิตที่มองว่าอาจจะต้องเป็นการโซนนิ่งของกลุ่มนักท่องเที่ยวมุ่งเป้าไปที่กลุ่มพูดจีนหรือว่ากลุ่มคนจีนไปเลยแบบนี้ค่ะอันนี้เห็นด้วยไหมว่าอาจจะต้องมี double zoning
ผมเชื่อว่าการโซนนิ่งผมไม่เห็นด้วยหรอกครับเพราะว่าคือถ้าเกิดเราไปอยู่ดีเราไปบอกว่าคนนี้ได้คนนั้นไม่ได้มันก็เป็น discrimination เนาะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นการที่ มันไม่เสมอภาคกับการให้ความอิสระ
ค่ะไปเลือกปฏิบัติเขา ค่ะ
เลือกปฏิบัติแต่ว่าเราเนี่ยที่ผมพูดถึงเรื่องซีลชายแดนนั่นหมายถึงมาตรการคุมเข้มของชายแดนเส้นทางใช่ของฝั่งเรา
ของฝั่งเรา ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีใครจะข้ามแดนก็ข้ามโดยที่ช่องทางธรรมชาตินั่งเรือหรืออะไรข้ามไปโดยที่ไม่ต้องมีการตรวจสอบหรือว่าไม่ต้อง
อืม ค่ะ
ยื่นแสดงเอกสารเหล่านี้ต่างหากที่เราต้องทำแต่เราจะบอกว่าเขาห้ามไปที่นั่นห้ามไปที่นี่ผมว่าคงไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการปิดประตู
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างบ้านให้ดีไม่ให้เขาสามารถข้ามไปโดยที่ว่ามันไม่มีกระบวนการการตรวจสอบที่เกิดขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ขอบคุณมากนะคะคุณอดิษฐ์ชัยรัตนานนท์นะคะเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตานะคะคุณอดิษฐ์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจหลายเรื่องก็คือข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการประเด็นการยกเลิกวีซ่าคือไม่ได้เห็นด้วยกับการยกเลิกหรือว่า
ค่ะ
ยกเลิกฟรีวีซ่าแต่เห็นด้วยกับการที่จะลดวันลงมาเพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับการที่คนจีนมาเที่ยวไทยแล้วไม่ได้เปิดโอกาสให้กลุ่มอื่นๆที่ประสงค์ไม่ดีเนี่ยเข้ามามากจนเกินไปแต่ขณะเดียวกันทำแค่นี้ไม่พอนะคะยังจะต้องมีมาตรการอื่นๆเสริมก็คือการที่จะขอข้อมูลว่าตกลงแล้วที่อยู่ของคนนั้นอยู่ที่ไหนจะมีวิธีการติดต่อได้อย่างไรพักอยู่กับใคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันมาตรการซีลชายแดนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปด้วย ก็คือป้องกันไม่ให้คนเนี่ยสามารถข้ามแดนเพื่อไปยังจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงของการก่ออาชญากรรมข้ามชาติได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นความเห็นที่ตรงกันของหลายๆฝ่ายด้วยนะคะ ว่ามาตรการที่เราต้องทำเนี่ยอาจจะต้องเสริมมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของการปรับลดวันที่กำลังเป็นโจทย์ตั้งเป้ากันไว้อยู่ แต่ทีนี้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นผลกระทบทางด้านของจิตวิทยา ผลกระทบที่คุณอดิตบอกว่ามันเป็นผลกระทบที่ไม่พึงปรารถนาอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหวังซิงเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะกับชาวจีนที่อยู่ในจีนเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มกระทบกับความไม่เชื่อมั่นของกลุ่มประเทศที่มีคนพูดจีนแล้วเคยเป็นกลุ่มเป้าหมายการท่องเที่ยวที่เคยเป็นและก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายการท่องเที่ยวของเราอยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางมาเลเซีย
อืม
สิงคโปร์ ไต้หวัน ฮ่องกง คือเป็นกลุ่มที่พูดจีนแล้วเขาสามารถที่จะเสพสื่อสังคมออนไลน์ สามารถที่จะเข้าใจถึงภาษาจีนที่เกิดขึ้นกับกระแสบอกว่าไทยไม่ปลอดภัย อันนี้มันเป็นผลกระทบที่มันค่อนข้างจะขยายกว้างออกไป แล้วก็ทำให้เกิดความกังวลกันมากว่าผลเสียมันจะยิ่งมากกว่านี้ แล้วจะทำให้เป้าหมายการท่องเที่ยวของเราพลาดเป้าไปด้วยหรือไม่ และที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วมาตรการต่างๆของเรามันเป็นเชิงรับ
ค่ะ
อยากจะให้มองในเชิงรุก อย่างเช่นถ้าเกิดมันเกิดปัญหาความไม่เชื่อมั่นเกิดข่าวปลอมอยู่ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยก็ต้องมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วแล้วล่ะในการที่จะเข้าไปจัดการเผยแพร่ข่าวที่มันถูกต้อง หรือว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วกว่าที่จะขยับกันได้ผ่านไป2สัปดาห์ความเสียหายมันเกิดแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางบ้านเราเนี่ยต้องปรับมาตรการเป็นเชิงรุก